ผักสวนครัว 9 ชนิด ผักยอดฮิตที่ห่างครัวไม่ได้ ถ้าเราปลูกผักพื้นบ้านง่ายๆ แค่ 9 ชนิดนี้ ติดหน้าบ้านหรือข้างบ้านไว้บ้าง บอกเลยนะคะ ในเดือนเดือนหนึ่งลดค่าใช้จ่ายได้หลักพันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บุ๋มมยุรีปลูกผักนะคะ บุ๋มเป็นคนที่ชอบปลูกมากๆ ทั้งปลูกไว้กินเอง และก็ปลูกไว้เพื่อขายเป็นอาชีพหลักค่ะ ทำให้เวลาบุ๋มไปตลาดนะคะ บุ๋มจะได้ซื้อแค่พวกเนื้อสัตว์ ขนมนมเนย ไข่หรือเครื่องปรุง เวลาที่ไปตลาดแล้วไม่ได้ซื้อผักเลยนะคะ ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวเวลาไปจ่ายตลาดได้เยอะมากๆเลยค่ะ บุ๋มจำได้ตอนที่ตัวเองอยู่กรุงเทพนะคะ เวลาบุ๋มอยากกินลาบหมู สักจานหนึ่งอยากกินแบบฝีมือตัวเองอ่ะ เพราะว่าบุ๋มเป็นคนชอบทำกับข้าวด้วยใช่ไหม แล้วเราอยากกินฝีมือตัวเอง อยากใส่แบบที่เราชอบกินอย่างเงี้ย บุ๋มซื้อหมู50แต่บุ๋มซื้อผักอ่ะเป็นร้อย ต้นหอมผักชี แตงกวาถั่ว ผักชีใบเลื่อยสะระแหน่ อะไรพวกเนี้ย เวลามันหยิบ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 รวมกันอ่ะ มันเพลินใช่ไหมคะ อันนี้ก็อยากใส่ อันนี้ก็อยากกิน หยิบใส่ถุง ค่าผัก100แพงกว่าหมูอีกนะคะ แล้วบุ๋มเป็นคนชอบกินอาหารอีสาน ชอบกินอะไรที่มันบึ้มบึ้มตอนอยู่กรุงเทพอยากกินแกงหน่อไม้ อยากกินแกงอ่อมอ่ะ หม้อนั้นอ่ะ300แกงหน่อไม้อ่ะไม่มีเนื้อสัตว์ด้วยนะ คือหยิบแต่ผักอย่างเดียวอ่ะ หมด200-300ถึงจะได้แกงหน่อไม้แบบที่เราอยากกิน บุ๋มว่าแค่การซื้อผักรวมๆกันง่าย ๆนะคะ บางทีแพงกว่าค่าเนื้อสัตว์อีกค่ะ เพื่อนๆเคยคำนวณดูไหมคะสำหรับครอบครัวที่ชอบทำกับข้าวกินเอง ครอบครัวใหญ่มี 3-4 คนแล้วทำกับข้าวกินเองแบบเนี้ย แค่ผักง่ายๆ ต้นหอมผักชี ซื้อเดือนเดือนหนึ่งหมดกันกี่บาทคะ ถ้ารวมกันเล่นๆนะ บุ๋มว่าบางทีตกเดือนละเป็นพันเลยนะคะ แถมผักที่ซื้อมาจากตลาดก็มักจะไม่สด เหี่ยวเฉา ถ้าเราเอาไปแช่ตู้เย็นล้างน้ำแล้วแช่ตู้เย็นนะ แป๊บเดียวเปื่อยด้วยค่ะ แล้วถ้าบ้านของเพื่อนๆคนไหนมีพื้นที่หน้าบ้านไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพปริมณฑลเป็นบ้านเดี่ยว มีพื้นที่หน้าบ้านสักหน่อย หรืออยู่บ้านนอกเหมือนบุ๋มอย่างเงี้ย มีพื้นที่ข้างๆหน้าบ้านหลังบ้านไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ค่ะ แค่มีพื้นที่ได้วางกระถาง ได้จัดล็อกแปลงผักเล็กๆ ไว้สำหรับปลูกกินเอง บุ๋มว่าเรามาลองปลูกผักพื้นบ้านง่ายๆกันดูสักหน่อยไหมคะ วันนี้บุ๋มจะมาแนะนำผัก 9 ชนิด ผักสวนครัวน่าปลูก ผักยอดฮิตที่ห่างความไม่ได้ ปลูกไว้ได้เก็บกินแน่นอนค่ะ นอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว ตัวเราก็จะได้กินผักสดๆ และไม่ใช่แค่จะมาแนะนำให้ปลูกนะคะ วันนี้บุ๋มจะมาบอกวิธีปลูก บอกเทคนิคในการดูแลผักแต่ละชนิดด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับผักอันดับที่1ที่ควรปลูกติดบ้านไว้ นั่นก็คือกะเพรา บุ๋มเพิ่งตักแต่งสาวไป <laughs> ไม่มีใบกะเพราให้ดูเลย ผัดกะเพราคือเมนูยอดฮิตของประเทศไทยเลยนะคะ ถือว่าเป็นเมนูที่แบบต่างชาติรู้จักว่าผัดกะเพราคืออาหารไทย และสำหรับตัวบุ๋มเองที่ชอบกินผัดกะเพรามากบอกเลยว่ากินได้ทุกวัน ที่สวนปลูกติดไว้ตลอดค่ะ อย่างอันเนี้ยปลูกใส่ล้อรถ พวกบุ๋มไม่ได้ปลูกเยอะ เพราะว่าไม่ได้เก็บกะเพราขายนะคะ แต่บุ๋มปลูกติดสวนไว้ตลอดไว้สำหรับกินเอง บางคนก็บอกว่าปลูกทำไมซื้อกินก็ได้แค่กำละ5บาท10บาท ใช่ค่ะ แต่บางทีเวลาเราไปซื้อที่ตลาดมาทั้งดำและก็เหี่ยวใบร่วง ถ้าทำกินไม่หมด ใส่ตู้เย็นไว้ก็มักจะเปื่อยไม่สด แถมบางทีก็ลืม รู้ตัวอีกทีคือเก็บออกมาทิ้งแล้วนะคะ แต่ถ้าเราปลูกใส่กระถางใส่ล้อรถไว้สักหน่อยแบบนี้ สัก 4-5 ต้น เอาไม่เยอะก็ได้ เอาสัก 2-3 ต้น แค่นี้ก็พอกับการผัดกะเพรา ใส่ต้มยำ ใส่ผัดฉ่า โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ ไม่ใช่ว่าอยากกินผัดกะเพราอ่ะ มีเนื้อสัตว์อยู่ในตู้ แล้วเราต้องขับรถออกไปซื้อที่ตลาด เสียค่าน้ำมันรถเยอะกว่าค่ากะเพราอีกนะ ปลูกอย่างเงี้ย ติดสวน ติดบ้าน ติดหน้าบ้าน ใส่กระถาง ใส่ถุงปลูกไว้ ก็พอแล้วค่ะ แล้ววิธีการเพาะปลูกกะเพราไว้สำหรับกินเอง ไม่ต้องถึงขนาดไปซื้อเมล็ดก็ได้ค่ะ แค่ร้านขายต้นไม้มันจะมีถุงดำต้นกะเพราถุงละ10 บาท ในนั้นมันจะมีอยู่ 3-4 ต้นที่จุ่มๆกันอยู่ใช่ไหม ซื้อแบบนั้นมาแล้วก็ไม่แยกปลูกอย่างเงี้ย แยกไว้ ในล้อรถหนึ่งในถุงปลูกในกระถางแบบเนี้ย แยกๆกัน รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยให้เขาเรื่อยๆ ถ้าเรากินไม่ทันแล้วกะเพรามีดอกให้รีบตัดทิ้งนะคะ อย่าปล่อยให้ดอกแก่อยู่คาต้น เป็นการตัดทำสาวให้กะเพรา กะเพราจะอยู่กับเราได้นานหลายปี โดยที่เราไม่ต้องเวียนซื้อเวียนปลูกซ้ำๆเลยค่ะ ผักสวนครัวอันดับที่2ที่น่าปลูกก็คือพริกค่ะ พริกอยู่ในทุกเมนูอาหารเลยนะคะ ต้มยำทำแกงลาบก้อยซกเล็ก คือต้องใช้พริกหมดเลย แล้วตัวบุ๋มชอบกินลูกโดด ชอบเอาแบบเนี้ยไปกินสดๆไป อย่างเงี้ย ไปตำส้มตำ ไปใส่ในแกงอ่อมอะไรอย่างเงี้ยเป็นลูกโดด การที่เรามีต้นพริกไว้ในบ้านเราสัก 2-3 ต้น ปลูกอย่างนี้นะ ให้ได้ 2-3 ต้น ประหยัดได้เยอะแล้วค่ะ อยากใช้เมื่อไหร่เดินเข้าไปเก็บมากินได้เลย ได้กินสดๆด้วย แล้วถ้าจะให้บุ๋มแนะนำนะคะ บุ๋มแนะนำเป็นพริกกะเหรี่ยงสีขาวแบบนี้ เขาจะทนทาน ทนโรค ต้นสูง แถมดกมากๆ การปลูกพริกไม่จำเป็นต้องปลูกลงดินแบบนี้อย่างเดียว บุ๋มเคยปลูกใส่เข่ง ใส่ล้อรถ ใส่กระสอบ ใส่ถุงปลูกอย่างเงี้ยที่มีขนาดตั้งแต่ประมาณ 15 นิ้วขึ้นไป เขาก็ดกดี ปลูกได้ ปลูกได้กินค่ะ แต่พริกเขาก็มีหลายโรคนะคะ เวลาเราปลูกก็ฉีดพ่นไตรโคเดอร์มาพวกรักษาเชื้อราแบบนี้ให้เขาทุก7วัน เขาจะอยู่กับเราได้นานขึ้นค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นในการปลูกพริกนะ ถ้ายังคิดอะไรไม่ออก เอาเมล็ด ที่อยู่ในส้มตำอ่ะ ไปสาดไว้ตามโคนต้นไม้หรือโคนอะไรที่เรารดน้ำอยู่บ่อยๆ แล้วมันชุ่มๆอ่ะ เวลาเกิดเป็นต้นกล้าต้นเบี้ยอย่างเงี้ย ค่อยแยกออกมาตบปลูกเป็นต้นพริกต่างหาก หรือถ้าเราอยากได้เป็นพันธุ์เลยก็ไปซื้อถุงดำจากร้านค้าแบบเนี้ย ร้านขายต้นไม้ถุงละ10 บาทเลือกพันธุ์ได้ อย่างเงี้ย มีปลูกไว้กินเองอ่ะ อุ่นใจนะคะ อันดับที่3 ขอพูดมัดรวมกันเหมือนเวลาเราไปซื้อมาจากตลาดเลยนะคะ นั่นก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูด เวลาเราไปซื้อเขาจะมัด3อย่างนี้รวมกัน 3 อย่าง10 บาทใช่ไหม เราก็จะมาพวกทำพริกแกงต้มยำอะไรพวกเนี้ยง่ายๆ แต่กำ10 บาทนั้นอ่ะ มักจะได้ไม่เยอะ เหี่ยว เหนียว ไม่สดแล้วใช่ไหมคะ แล้วที่จริงนะข่าตะไคร้ใบมะกรูดปลูกง่ายมากๆ แทบไม่ต้องฉีดยาฉีดเชื้อรา ดูแลบำรุงรักษาอะไรแบบนี้ไม่ได้หนักหนาสาหัสเลยค่ะ และจุดเริ่มต้นเวลาเราจะปลูกข่าตะไคร้ก็ง่ายๆเลยนะคะ ซื้อมาจากตลาดนั่นแหละ แล้วก็ชำใส่น้ำไว้ให้เขาเกิดรากอ่อนใหม่สีขาวก่อนที่จะเอาไปลงปลูก แค่นี้เราก็จะมีข่าตะไคร้ไว้กินได้นานๆ ไว้กินเองแล้วค่ะ ส่วนต้นมะกรูดก็ซื้อถุงดำจากร้านค้าต้นไม้ มันจะเป็นต้นละ10 บาท แต่ต้นไม่ใหญ่มากก็มาปลูกไว้ ให้คิดว่าระยะเวลาในการยาวเป็นต้นไปอ่ะ เราจะไม่ได้ซื้อใบมะกรูดอีก แค่มี3อย่างนี้ติดบ้านไว้ มันปลูกง่าย มันแทบไม่ได้ใช้ยาไม่ได้รับการดูแลอะไรมาก แค่ใส่ปุ๋ยบ้าง แล้วก็รดน้ำให้อย่างสม่ำเสมอ แค่นี้ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดกินแล้วนะคะ แล้วทั้ง3อย่างนี้สามารถปลูกใส่ในกระถางที่ใบใหญ่ ปลูกใส่ในถุงปลูก หรือปลูกใส่ในล้อรถได้ แล้วตะไคร้นะคะ ถ้าเขาขึ้นโคน ให้สับโคนนั้นทิ้ง สับกอนั้นทิ้ง เอามากินแล้วก็ปลูกใหม่ เวียนไปได้เรื่อยๆด้วยนะคะ อันดับที่4 ที่เราปลูกติดบ้าน ปลูกติดสวนไว้ ได้กินแน่นอน นั่นคือต้นหอม ต้นหอมคือผักพื้นบ้าน ผักสวนครัว ที่อยู่อันดับต้นๆ อยู่ในทุกจานทุกมื้ออาหารเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักโรย ผักแหนม หรือผักเคียง บางคนก็บอกว่าหอมมาปลูกยาก แต่บุ๋มมีคลิปอธิบายการปลูกหอมแบบละเอียดเลยนะคะ อยู่ใน EP ที่ 4 เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองปลูกหอม ให้ได้แบบเนี้ยลองกดเข้าไปดูกันนะคะ แล้วการที่เราจะปลูกหอมไว้กินเองง่ายๆ ปลูกใส่ล้อรถ อันนี้มันล้อใหญ่ไปใช่ไหมปลูกใส่ล้อรถเล็กๆ ใส่กะละมังแตก ใส่เข่ง ใส่ถุงปลูก หรือใส่ตะกร้าแตกอะไรแบบนี้ปลูกได้หมดเลยนะคะ ปลูกเวียนไว้สัก 2-3 กระถาง แล้วทีนี้พอหมดเราก็ปลูกใหม่ กินหมดก็ปลูกใหม่ไปเรื่อยๆ การที่เราจะปลูกหอมเราสามารถปลูกจากอะไรได้บ้าง ปลูกจากต้นหอมที่เราซื้อมาจากตลาด ปลูกจากหอมหัวแดง ปลูกจากหอมแบ่งที่เราซื้อมา แล้วเขาเกิดหน่อมีรากใหม่ใช่ไหม เอาแบบนั้นอะมาปลูกทิ้งไว้ให้เราได้เก็บได้ตัดใบหอมกินไปได้เรื่อยๆได้นะคะ แต่การปลูกต้นหอมจากหัวหอม เมื่อถึงเวลาเขาจะลงหัว ถ้าเราอยากได้ต้นหอมที่อายุยืนกว่านั้น ให้เราเลือกพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นพวกบัวเลยลำปางหอมละเริงพวกนี้เขาจะไม่ลงหัว เขาจะอยู่กับเราได้แบบยาวๆเลยค่ะ แล้วเวลาเราไปซื้อหอมมาจากตลาดนะ มักจะปลายเหลือง เอาใส่ตู้เย็นไว้แป๊บเดียวก็เปื่อย แบบนี้มันก็ไม่ได้น่ากิน ไม่ได้สด ไม่ได้กรอบ ไม่ได้กลิ่นที่เราชอบแล้วใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราได้ปลูกหอมติดบ้านติดสวน ไว้ได้เก็บกิน สดๆ เวียนไปอย่างเงี้ยทุกวัน บอกเลยฟินมากๆเลยนะคะ อย่างเงี้ยลดค่าใช้จ่ายประหยัดได้วันละ 10-20 บาทเลยค่ะ
มาถึงผักสวนครัวน่าปลูกติดบ้านไว้อันดับ 5 แล้วค่ะ นั่นก็คือมะเขือเทศ อันนี้เป็นมะเขือเทศส้มตำลูกแบบนี้นะ นี่ เอาให้ดู ลูกแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะปลูกมะเขือเทศพันธุ์อะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสีดาที่เขาใส่ส้มตำลูกใหญ่หน่อย สีออกชมพูสวยๆ เพราะว่ามะเขือเทศอยู่ในทุกเมนูอาหาร ไม่ว่าจะเป็นต้มยำ ยำ หรือแม้กระทั่งส้มตำ หรือจะหั่นแล้วก็เจียวกับไข่ก็อร่อยมากๆเหมือนกันนะคะ เวลาเราจะปลูกมะเขือเทศจุดเริ่มต้นง่ายๆ ก็คือส้มตำค่ะ เอาจานส้มตำนั้นไปสาดไว้ตามโคนต้นไม้หรือกระถางผักที่เรามีอยู่แล้วที่เขาชุ่มๆเรารดน้ำทุกวันมันจะเกิดเป็นต้นมะเขือเทศใช่ไหม เราค่อยดึงแยกออกมาปลูก หรือถ้าไม่แยกออกมาปลูกก็อย่างเงี้ยรวมกันกับอยู่อย่างอื่น คอยรดน้ำให้เขาบ้าง ติดบ้านไว้สักต้น 2-3 ต้น อย่างนี้ก็พอได้กินนะคะ
มาจนถึงอันที่ 6 อันนี้ผมจะจับมัดรวมกันเลยนะคะ ปลูกอะไรก็ได้ หรือจะแบ่งพื้นที่จากก้อนอิฐหรือแปลงสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ย หรือกระถางล้อรถอะไรอย่างเงี้ย ปลูกไว้สักหน่อย เวลาคิดอะไรไม่ออก เอามากิน เอามาผัด ใส่ต้มมาม่าชาบูสุกี้ได้ นั่นก็คือผักบุ้ง ผักกาด หรือต้นเคลอย่างนี้นะคะ นี่ อันนี้ต้นเคลที่อยู่ในล้อรถ ฟูๆเต็มกระถางแบบนี้ หรือแม้กระทั่งผักบุ้งง่ายๆ ผักกาดง่ายๆ ผักกาดขาว ผักกาดหิน เอาไว้เวลากินเป็นผักแหนม คิดอะไรไม่ออกอยากกินส้มตำ ไม่มีผักกลับเลย ไม่อยากไปตลาด ก็ยังพอได้กินพวกเนี้ย ติดไว้ได้ หรือว่าวันนี้คิดอะไรไม่ออกไม่รู้จะกินอะไร ก็ยังพอได้ไปถอนผักบุ้งอย่างเงี้ยมาผัดกินได้ ผักบุ้งผักกาดอ่ะ มันใช้เวลาน้อยประมาณ 20 วันก็ได้กินแล้ว หรือเราจะกินตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นต้นอ่อนก็ได้ วิธีการที่เราจะปลูกอ่ะ ซื้อเมล็ดพันธุ์มาสักถุงหนึ่ง10-20 บาท อย่างผักบุ้งอ่ะแช่น้ำไว้ก่อนคืนนึงก่อนที่จะเอามาหว่าน แล้วเวลาหว่านก็ไม่จำเป็นต้องหว่านทีเดียวทั้งหมดหว่านทีเดียวเยอะๆ หยิบมาหว่านสักประมาณเท่านี้หยิบอย่างเงี้ยมาหว่าน พอแปลงเนี้ยใกล้หมดก็หยิบอย่างเงี้ยเอาเมล็ดพันธุ์ตัวนี้นะคะ ที่หว่านครั้งแรกไม่หมดอ่ะใส่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้ในที่แห้งและเย็น หยิบอย่างเงี้ยมาหว่านอีก ให้เรามีเวียนได้เก็บกินไปเรื่อยๆ โดยที่เราจะไม่ขาดตอน อาจจะต้องปลูกบ่อยหน่อย แต่บอกเลยค่ะ ผักพวกนี้ได้กินสดๆ อร่อย แถมช่วยชีวิตได้ เวลาที่เรานึกไม่ออกว่าจะกินอะไร ลดค่าใช้จ่าย ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายนี่บางคนอาจจะมองข้ามว่าไม่ค่อยจะได้จำเป็นนะคะ แต่ว่ามันเติมกลิ่นเติมรสให้กับซุกี้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บข้าวต้ม อะไรพวกเนี้ย ปลูกติดบ้านไว้อันนี้ในล้อรถ รถมอไซค์ไม่ได้กลับก็ซ้อนกัน2อัน ในล้อรถในกระถางก็ได้ อารมณ์เนี้ยปลูกไม่ต้องเยอะ ปลูกพอให้มีไว้ได้ใส่ พอได้ใส่แล้วมันชูรสชูกลิ่นทำให้หอมอร่อยมากขึ้น อันนี้ค่ะ แล้ววิธีการปลูกก็ง่ายมากๆ ซื้อต้นมาจากตลาดอ่ะเขาขายพร้อมรากใช่ไหม ตัดเอาใบไปกิน แล้วก็เอาต้นนั้นอ่ะไปชำใส่ดินได้เลยรดน้ำทุกวันเกิดง่ายมากๆ แต่ว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน ไม่ต้องเอาเขาไปไว้ที่แดดจัดมากนะคะ ไว้ใต้ร่มลำไรแบบนี้ แล้วเราจะมีได้กินทั้งปีเลยค่ะ
มาจนถึงผักสวนครัวชนิดที่ 8 ที่น่าปลูกแล้วนะคะ นั่นคือผักชี ที่จริงผักชีจะปลูกได้ง่ายๆที่หน้าหนาว แต่ถ้าเราปลูกใส่กระถางใส่ล้อรถหรือใส่เข่งไว้ หน้าฝนเขาก็จะไม่เน่าง่ายค่ะ พอหน้าร้อนก็ไม่ปลูกกลางแจ้งจัด เขาก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้นนะคะ แล้วในหน้าร้อนก็รดน้ำรักษาความชื้นให้สม่ำเสมอ ยิ่งมีฟางคลุมด้วยก็ยิ่งจะดีค่ะ และถ้าหากพื้นที่ไม่เยอะก็สามารถปลูกไว้ในแปลงต้นหอมได้นะคะ ปลูกเวียนติดบ้านติดสวนไว้ พอได้โรยหน้าพอได้กินเมี่ยงสดๆค่ะ ผักสวนครัวอย่างที่ 9 นะคะ ที่น่าปลูกติดบ้านติดสวนไว้ก็คือสะระแหน่และโหระพาค่ะ อันนี้ปลูกไว้เพื่อแต่งกลิ่นแต่งรสให้กับมื้ออาหารของเรานะคะ วิธีปลูกก็ง่ายๆเลยค่ะ เวลาเราไปซื้อสะระแหน่หรือโหระพาจากตลาดมา ก็เอากิ่งที่เหลือนะคะชำใส่น้ำให้ออกรากสีขาว หรือจะชำลงดินเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็คอยรดน้ำให้เขาทุกวัน แค่นี้ก็จะได้มีกินตลอดแล้วนะคะ ผักแค่9ชนิดที่บุ๋มพูดมาที่จริงมันคือผักพื้นบ้านง่ายๆนะคะ ผักพื้นบ้านง่ายๆ แต่ถ้าเราไม่ปลูกยังไงเราก็ต้องซื้อ แถมเวลาเราไปซื้อมักจะไม่สด ได้น้อย กินไม่ฟินเลยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆลองปลูกทิ้งไว้นะ 9 อย่างเนี้ยปลูกติดหน้าบ้านข้างบ้านไว้ มันมีความสุขค่ะ มันคือผักที่เราปลูกเอง กินเอง ปลูกไม่ต้องเยอะ ปลูกแค่พอกิน ได้ออกกำลังกาย เห็นเขาเติบโตทุกวันทุกวันอ่ะ มันใจฟูนะคะ ได้รดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ย ได้เก็บมาทำกิน ได้เก็บมาทำเป็นอาหาร มันคือความภาคภูมิใจ เวลาเราได้กินผักที่เราปลูกเอง บุ๋มไม่รู้ทำไม บุ๋มว่ามันอร่อยกว่าเวลาที่เรากินผักซื้อเยอะมากเลยค่ะ อาจจะเพราะด้วยความภูมิใจ ด้วยความสด ด้วยความสะอาด ความปลอดภัยที่เรามั่นใจจากผักที่เราปลูกเองนะคะ เพื่อนๆ ลองเอาผัก9ชนิดเนี้ยไปเริ่มต้นปลูกดูนะ อันเนี้ยบุ๋มแนะนำจริงๆ บุ๋มเป็นคนขายผักที่อยากให้ทุกคนปลูกผักกินเองด้วย บุ๋มว่ามันคือความสุขในการใช้ชีวิตสำหรับคนชอบปลูกอย่างหนึ่งเลยค่ะ แล้วถ้าใครชอบวิธีการทำสวนง่ายๆ ตามสไตล์สวนบุ๋มนะคะ ฝากกด Subscribe กดให้กำลังใจบุ๋มไว้ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าว่ามยุรีปลูกผักจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆทุกคนอีก ขอบคุณค่ะ